จากที่เราปรึกษาหารือ counseling counselor กันเรียบร้อยเมื่อกี้ก็คือ Sunflower ใช่ไหมคะ คือตั้งแต่ Gen X Y Z ของเราก็คือในด้านของคุณครูลักษณะ ที่เรา ประทับใจ นะคะ คุณครูส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือลักษณะคือใจดี
อืม
แต่นอกเหนือคำว่าใจดีแล้วก็คือยังมีคำว่าใส่ใจ
อืม
เพราะว่าเด็กๆทุกคนไม่ว่าจะเจนไหนก็แล้วแต่ถ้าสภาพของด้านจิตใจถ้ามีการ support ที่ดีก็จะทำให้มีแรงขับเคลื่อนไปได้ในทุกๆกิจกรรมและสถานการณ์ที่เขาได้เจอ นะคะ ส่วนที่สองเป็นแบบอย่างที่ดี อันนี้ทุกคนทุกท่านน่าจะได้ยินนะคะคำที่ว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน อันนี้ก็คือ ไม่ว่า คุณครูท่านใดจะพูด หรือจะมีพฤติกรรมใดๆที่แสดงออกมา ก็คือเป็นสิ่งที่เด็กๆทุกคนเชื่อแล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่คุณครูปฏิบัติอยู่แล้ว ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี นะคะคำชมที่ถูกใจ คือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเด็กๆใช่ไหมคะคำชมที่ถูกใจไม่ว่าจะเป็นคำไหนก็แล้วแต่ถ้าเป็นคุณครูที่อบรมสั่งสอนเด็กมา คือแค่เป็นคำพูด แค่บอกว่าหนูเก่งมาก
อืม
หรือหนูทำดีที่สุดแล้ว นะคะ ก็ จะเป็นอะไรที่มันเหมือนจิตใจของเด็กจะฟูขึ้นมาโดยที่แบบว่าอ๋อมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับใครๆหลายๆคน แต่เพราะเป็นคำพูดแรงบันดาลใจที่คุณครูพูดมาก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำคือมันมีค่านะณขณะนี้ นะคะ อย่างที่สามรางวัลที่ชอบใจค่ะ ก็คือถ้าไม่ว่าเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่ คือสิ่งที่เขาทำมันอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่สำหรับใครแต่สำหรับเขา ถ้าเขาได้ทำในสิ่งที่เขาต้องการแล้วว่าเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป อาจจะได้รับมายืนข้างหน้าชั้นหรือว่าหน้าเสาธงใดๆก็แล้วแต่คือในเรื่องของน้องแนนใช่ไหมคะคือน้องแนนเล่าคุณแนนเล่าให้ฟังก็คือจะเป็นเขาไปประกวด แต่รางวัลที่เขาได้จากไม่ใช่รางวัลที่ชนะเลิศ แต่รางวัลที่เขาได้คือเขาเป็นอะไรที่แบบว่า เขาเป็นที่ยอมรับของคุณครูแล้วก็องค์กรในโรงเรียนที่เขาที่น้องได้เรียนอยู่ คือถึงจะไม่ได้รางวัลที่ยิ่งใหญ่แต่คือไปนั่งอยู่ในใจของคุณท่านนั้นแล้ว
อืม
ก็คือยังอาจจะทำให้เขาได้สามารถทำอะไรได้ต่อไปได้อีกด้วยคำชมของคุณครูที่ว่าหนูทำดีที่สุดแล้ว
อืม
ก็จะทำให้เขาสามารถทำได้ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ